ครับ นี่ย่างผ่านมาก็ได้ ถืกกลิ่นบักมี่สุกเนาะ ขนุนสุกแล้ว สุกหลายอยู่นะครับ สุกเยอะอยู่ ดูที่กระรอกมาแทะแล้วก็เลยมาบีบดู เบมแล้ว เดี๋ยวจะมาตัดเบิ่งเนาะ ตัดไปให้ นั่นครับ <laughs> ลูกนี่บ่ได้บ้านนั่น ก็สิ โอ้ยเนาะ โอ้ย คือจั่งเป็นจั่งซี้ กระรอกมันมาแทะมากินเนาะ ซุมน้อยๆ ซุมออกมาเรื่อยๆ ครับผม มันก็สิมันสุกมั้ง หน่วยมันก็ได้ เที่ยก็ตัดไปฝากหมู่ฝากอันนั้นนะครับเนาะ กินบ่ทันก็ได้ จริงนะ กระรอก กระรอกเพิ่นแทะ โอ้ กระรอกหลายครับ มันก็แทะ เบิ่งทางพี้ก็ได้ ต้นนี้ก็สิมัน ต้นนี้ก็ โอ้ย หน่วยนี้ก็สุกแล้วนี่ มันเบม แตกพร้อมบ่ คือจั่งมันห่าว มันแตกบ่นี่ นี่ก็ตัด อันนี้ก็ได้ เวลาเขาน่ะ เขากระรอกเขาเจาะเนาะ นี่ เจาะกินกลาง หน่วยนี้สิมันสุก ตัดออกมาเบิดเด้อครับ โอ้ย หลายครับ ดก เห็นชัดปะ ครับ สิมีหน่วยสุก หน่วยพอสุกก็มีเนาะ เอาไปแกง แกงขนุน แกงอันก็แซ่บอยู่ซั่นเนาะ เอาไปซุปหน่วยอ่อนก็ได้ นี่ครับ ต้นหน่วยเพิ่นก็ ลูกนู้นก็กระรอกแทะแล้วข้างบนสุก มากครับ ขนุนหนังเนาะ มีตัดไปให้อันหลานสาว ไปแจก เอาไปวัดเนาะ สองลูกที่ตัดออกไป ที่ตัดมื้อนี้ จะมีลูกนั่น เอ้ย สาม คันบ่นั้นก็กระรอกไก่หรือว่าเนี่ยเขาเพิ่นสิก็สิมาแทะเนาะ มันหลายโพดแล้วก็ บักม่วงกำลังเป็นดอกนะครับ นี่เป็นบักม่วงไงนะเนาะ ม่วงกะล่อนเนาะ ดอกดกครับ เป็นสามฤดูแล้วมั้ง ซุมหน่อน้อยมันสิมีบ่ปีนี้ มันเป็นก้อน บางเทื่อก็ได้เป็นก้อน โอ้ ทีหลังก็สิได้อยู่ ว่าก็สิทุกโลนเต็มขี้ดินครับ ก็สิกินคล้ายๆกับบักม่วงป่าบ้านเราเนาะ เห็นบ่ ซุม เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งเนาะ ซุมเป็นก้อนก็ได้เนาะ เห็นชัดบ่ เป็นก้อนก็สิหน่วยพอ จักหน่อย รสเปรี้ยวครับ รสเปรี้ยวเนาะ สำหรับผู้ใดมักกินส้ม มันคล้ายๆกับบักม่วงกระเบา พาเบิ่งเด้อ พุ้นฮังมดแดงฮังบักใหญ่หนึ่ง เห็นกันชัดบ่ ฮังมดแดง ลางเทื่อก็มีต้นไม้ใหญ่จั่งซี้ก็มดแดงมาอยู่เนาะ ก็เลยพอกันอยู่มื้อ บางสิ่งบางอย่าง คันเราคิดอยากหรือมื้อหมู่ แต่ว่าผมบ่ค่อยได้แหย่ปานใดดอกครับ มีแต่หลานนะ เขาอยากกิน แต่ว่าผมก็อนุญาตให้เขาแค่แหย่บ่ เอาแต่พอกินเนาะ ตัวนี้อันฮังใหญ่กับไข่อันนั้นพร้อม ไข่มันตรง สามสี่ฮัง มีแต่ฮังใหญ่ ได้หลายถ้วยอยู่ครับ คันสมมุติเพิ่นเกิดก่อน บางปีก่อนเขาเจ้ามาแหย่ เขาเจ้าแหย่เขาเจ้าแบ่งมาให้ก็ แต่ผมบ่อันนั้นปานใด <coughs> กินได้อยู่แต่ว่าบ่ค่อยมักปานใด เนื้อไข่มดแดงเนาะ นี่ก็สิเป็นต้นบักไฟ มะไฟ พันธุ์เหรียญทองบ่ เขาเจ้าเอิ้น แต่ว่าคือบ่เห็น ปีนี้คือบ่เห็นการ เพิ่นสิมีตาดอกหรือว่าจั่งใด หรือหัวทันได้ออกบ่ คือจั่งใด เอ้ย เริ่มออกแล้วครับ เดี๋ยวผมสินั่นให้เบิ่งเด้อ นี่บ่ เพิ่นสิออกมา เห็นบ่ เห็นชัดบ่ ติปิขึ้นมานี่ คือตาดอกเพิ่นสิเริ่ม โอ้ หลาย หลาย หลายอยู่ครับ เริ่มแล้ว หลายอยู่ ออกช้าแต่ว่าออก โอ้ หลาย หลาย หลายอยู่ เพิ่นเริ่มออกมาแล้ว กำลังสิออกช่อ อุ้ย ข้างล่างพุ้น เห็นบ่ ผมซูมเบิ่งไกลๆ บ่ เห็นบ่นี่นะ เพิ่นสิออกดอกเนาะ เบิ่งนั่น ข้างล่างพุ้น หลายอยู่ เริ่มแล้วครับ โอ้ หลายหลาย งานี่ก็หลาย เดี๋ยวผมสิอัปเดตไปเรื่อยๆ เนาะ ว่ามันบ่ทันอันสิบ่ออกปีนี้ หรือว่าคือออกช้ากว่าหมู่แท้ ทุกเทื่อเพิ่นสิออกเร็วเนาะ ผมบ่ฮู้คือกัน ขอบคุณหลายๆ ครับผมเนาะ ที่เข้ามารับชม ปกติขอลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับผม